นั่น
ไปไปเงินกูติจักสักห้อยมันเหมือน
เออไปรอแล้วจ้าเจอกันนะครับผมในกลุ่มปิดนะครับผมตอนนี้กำลังพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการล่ำถวายนะครับพี่น้องตอนนี้ปักหมุดไว้แล้วนะครับผมพี่น้องอย่าลืมจิ้มลิงก์ด้านล่างนะพี่น้องเด้อจิ้มลิงก์ด้านล่างเลยนะครับผมมื้อนี้รอยี่สิบแปดบาทพี่น้องครับผมเป็นไลฟ์สุดท้ายนะครับผมถ้าพี่น้องพวกเขากลุ่มมื้อนี้รอไปอีกหลายวันเลยนะครับผมก็จะได้พอลูกหลานนะพี่น้องเด้อออนทัวร์กทมเราไม่มีไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับผมออนทัวร์กทมบ่มีไลฟ์สดกลุ่มปิดอันนี้แม่พัดนะครับผมแม่พัดนะครับผมตอนนี้นะครับผมพอพญากับแม่พญาเฮาต้องคือไปลำทั้งเวทีพี่น้องครับผมส่วนนางหลองนางลำเฮาตอนนี้นางลำเฮาไปฮอดแล้วเนาะเนาะนางลำเฮาไปฮอดอีกแล้วพี่น้องนะครับผมนางลำก็ไปลำด้านหน้านะครับผมแต่ว่าพี่ออสบุชิเลแล้วก็แม่พัดแล้วก็แม่ปานจะลำบนเวทีนะครับผมเพราะว่าศาลเจ้าพ่ออยู่บริเวณด้านหน้าเวทีเฮาเลยนะครับพี่น้องครับผมตอนนี้น้องๆทีมลำถวายนะครับผมกะมาแล้วพี่น้องนะครับผม
จากวิราฟาร์มาซีจ้าเชิญ
เข้ากลุ่มรอแล้วกำลังกำลังสิไปจ้าลูกเจอกันนะครับผมเจอกันนะครับผมเจอกันเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้ด้านหน้าเวทีเฮาพี่น้องเฮากำลังหลายครับผมตอนนี้พี่น้องเฮาหลายแล้วครับผมหน้าห้านเฮานะครับผมเต็มอังตังเลยพี่น้องคาดว่าน่าจะเยอะขึ้นกว่านี้นะครับผมตอนเริ่มการแสดงนะครับผมคืนนี้การแสดงสามทุ่มตรงโดยประมาณเด้อการแสดงคืนนี้สามทุ่มตรงโดยประมาณพี่น้อง
ตามมาด้วย
การแสดงคืนนี้สามทุ่มตรงโดยประมาณนะครับผมเจอกันเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมจิ้มลิงก์ด้านล่างเสื้อบัตรจองตั๋วเข้ากลุ่มปิดนะครับผมเออนี่เป็นลาบให้ได้เป็นลาบให้เนี่ยสวัสดีพี่น้องครับผมสวัสดีมาทางบ้านวันนี้มีไลฟ์สดกลุ่มปิดด้วยอย่าลืมจิ้มลิงก์ด้านล่างซื้อบัตรจองตั๋วกันเยอะนะจ๊ะนี่เลือด
หัวเกียร์รถยนต์ใช่ไหมคะ
เออ
ครับหัวเกียร์ครับ
เลือดน้องข้าวโอ๊ตนะครับผมน้องข้าวโอ๊ตเฟรีมากนี่พี่น้องบ้านบรรยากาศด้านหน้าไปที่พี่น้อง
ทุกคนทุกคนคือวันนี้มีเซอร์ไพรส์ด้วยครับ ใครไม่ได้เข้ากลุ่มปิดถือว่าพลาดครับ
อ่าถือ
เมื่อวานเราเปิดโชว์ใหม่ไปแล้วใช่ไหม
ใช่วันนี้มีโชว์ใหม่อีก
ใช่ใครไม่เข้ากลุ่มปิดวันนี้ถือว่า
แมน มีโชว์ใหม่อีกนะครับผมวันนี้มีโชว์ใหม่ประมาณหกเจ็ดโชว์เลยพี่น้องโชว์ใหม่หกเจ็ดโชว์เลยคอนเสิร์ตรูปแบบใหม่มั่นกว่าเก่าพี่น้องมวนกว่าเก่าพี่น้องบอกเลยว่าเสื้อไผ่พี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงแห้งเข้าไปรอชมในกลุ่มปิดนะครับผมเด้อตอนนี้นะครับผมทีมล่ำถวายของมาแล้วพี่น้องทีมล่ำถวายมาถึงแล้วนะครับผมลำอยู่ไหนครับลำอยู่ที่ศาลเจ้าพ่อวังกรูดนะครับผมอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์เด้อพี่น้องเด้อศาลเจ้าพ่อวังกรูดอำเภอสตึกนะครับผมจังหวัดบุรีรัมย์อยู่ที่หน้าที่ว่าการอำเภอสตึกเลยนะครับผมคืนนี้หนังงานชมฟรีพี่น้องหนังงานชมฟรีเด้อเต้ยลาตีหนึ่งนะครับผมจบน่าจะไม่เกินตีสองนะครับผมจบแล้วเราเดินทางต่อพัทยาพี่น้องนะครับผมคืนนี้บรรยากาศด้านหน้าประเทศตอนนี้คนหลายหลายพี่น้องคนเยอะมากนะครับผมพี่น้องวันนี้มีกลุ่มปิดพร้อมเด้อวันนี้มีกลุ่มปิดด้วยนะครับผมอย่าลืมจิ้มลิงก์ด้านล่างซื้อบัตรจองตั๋วเข้ากลุ่มปิดนะครับผมมื้อนี้กลุ่มปิดร้อยยี่สิบแปดบาทพี่น้องกลุ่มปิดราคาหนึ่งร้อยยี่สิบแปดบาทนะครับผมพี่น้องผู้ใดที่บ่เขามื้อนี้นะครับผมรอไปอีกหลายวันเลยนะครับผมถามอีกหลายมือเลยเด้อพี่น้องเด้อครับสวัสดีครับผมรอไปอีกหลายวันเลยนะครับผมเพราะออนทัวร์กทมเขาไม่มีไลฟ์สดกลุ่มปิดเด้อพี่น้องครับผมออนทัวร์กทมไม่มีไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับผมตอนนี้ทีมลำถวายมาถึงแล้วนะครับผมตอนนี้ทีมลำถวายมาหอดแล้วพี่น้องนะครับผม
ใกล้ชิดก็เรียนเชิญครับที่
แชร์แล้วจ้าขอบพระคุณนะครับคุณแม่
ศาลเจ้าพ่อ เราครับ
ขอบพระคุณนะครับผม
ท่านเป็นผู้สื่อข่าวนะคะ เจ๊แหงไม่ไหวลูกแม่
ลูกเบิร์ดแม่รออยู่ทางกรุงเทพนะลูกเจอกันกรุงเทพนะครับคุณแม่เจอกันกรุงเทพนะครับพี่น้องครับผมวันที่สามวันที่สามอยู่ที่เขาตาโลพัทยานะครับผมวันที่สี่อยู่กินซ่าลังสิตวันที่ห้าปากทางบ้านเก่าพานทองชลบุรีนะครับผมแล้วก็วันที่หกปิดท้ายด้วยฉลองกรุงลาดกระบังนะครับผมเจอกันนะพี่น้องเด้อเดี๋ยวจะแชร์อ่าเดี๋ยวจะแชร์ location ให้นะครับผมเดี๋ยวเจอกันนะเพจนะครับผมว่าสถานที่เป็นมองใดนะพี่น้องเนาะอ่ะพี่น้องบางคนอาจจะลงแต่เรื่องเนี่ยพี่น้องครับผมเดี๋ยวจะแชร์ให้มาเดี๋ยวแชร์ไปอีกทีนึงนะพี่น้องเด้อ ตอนนี้ทีมฟอนเสิร์ฟมาถึงแล้วนะครับผมรอล่ำถวายพี่น้องมื้อนี้มาไล่โซซาแน่จะน้อยพี่น้องเพราะว่าค่าซ้อมเต็มพี่น้องซ้อมโซ่ไหมพี่น้องโอ้สวยมากพี่น้องมาดูน้องคนนี้นะครับผมน้องขนมปัง
กระติกน้ำสจยอดค่ะสจยอด
เนี่ย
ชื่อนี้
มาหอดแล้วพี่น้องมาหอดแล้ว
ชื่อยงคงกระพัน
ขออนุญาตกองอำนวยการนะครับสวัสดีพี่น้องนะครับที่นะครับพี่น้อง สตึกนะครับมาจากระมองบอลที่ให้กำลังใจกับบอลลำเสียงที่หกนพพงศกร
ครับ
หนึ่งเมษาเป็นหน้าที่ของบอลลำเสียงที่หกนพพงศกรมาสั่งความสุขความบันเทิงในงาน สักการะเจ้าพ่อวังกูดในปีนี้นะครับขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ทุกท่านในโอกาสลูกหลานบอลลำเสียงที่หกได้มาสะโพกในการในงาน
ตอนนี้ทีมพอพญาพ่อแม่พญาล่ำเทิงหานพี่น้อง ถวายเสียงบนเวทีนะครับผมวันนี้
ยิ่งใหญ่ในครั้งนี้นะครับลูกหลานบอลลำเสียงที่หกปีนี้นะครับสี่มารับถวายนะครับเจ้าพ่อวัดกูดและกับว่าเป็นสิริมงคลแก่ลูกแก่หลานและกับพี่น้องนะครับที่มาในการในงานในมือนี้ก็ขอให้มีสิริมงคลร่ำรวยกันสุขสุขคนกันแล้วกันนะครับช่วงแรกจะเป็นการรับถวายเสียงนะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นรับถวายมือนะครับลูกๆทีมงานนะครับอยู่ด้านหน้าทางคุณแล้วนะครับส่วนทางเครื่องเสียงทางนี้นะครับก็จะเป็นหน้าที่ของผมอภิชลินพัชราเพชรล้ำปานดำคำคูณนะครับใส่เสียงทางนี้ส่งไปทางคุณหาลูกๆนะครับพี่น้องนะครับด้านหน้าที่สามารถลุกขึ้นฟ้อนน้ำกันได้ด้วยพี่น้องเด้อนะครับฟ้อนเอาเป็นสิริมงคลน้ำกันนะครับ
เจอกันกินซ่าลังสิตนะครับผม
เอาช่วงแรกนะครับเป็นการล่ำถวายเสียงก่อนอาจารย์เบียร์พร้อมแล้วนะครับส่งเสียงแทนมาเลย
เสร็จจากนี้เดินทางต่อพัทยานะครับผมพี่น้อง ช่วงแรกนี่จะเป็นการล่ำถวายเสียงนะครับผมเป็นการล่ำถวายเสียงนำโดยพระเอกหนุ่มสุดฮอตออดบุญชลินนะครับผมฟังล่ำกันครับพี่น้องครับผม น้องก้อนเมฆมาแล้วครับผม
เสียง ในแค่ ตอนสอนวันมโนมาไอดีใจได้มาพบ ผ่านผู้ฟังในคืนนี้ ก่อนสิพาที่ตามประสานมือออกน้อมทรง แค่เท่าฟ้าตุลีลง ด้วยจิตใจที่อ่อนน้อมย่อมมือไหว้ผู้สุคน ฉากวันที่เริ่มต้น กำลังก่อกำลังสร้างบทนิทานนำเสนอได้บัวอินพระทินแต้ม บทกวีไข่แย้มพระเดียงก่อนป้อนเข้าใส่ เอาใจแฟนทุกรุ่นฟังแล้วให้มวลอิน อ้อบุญชลินเด้อพี่น้อง ยืนหยัดอยู่เสียงวิโหกสาธุกรย่อยง ขอเพิ่งมาละมีทาน
ฝากผลงานปีนี้ห่างเสียงวิหกอ้อมอบอุ่น ฉันตานดำคำคุ้งขอพระคุณพวกพี่น้อง ยามลำลองให้ซอยเชียร์ พร้อมปรับปรุงทุกเมื่อที่เพื่อก่อบ่เหมือนมา หัวใจว่างลงทางหลัง ดื่มดำสวงทวินไว้ สุขอันใดบ่เทียมเท่าพี่น้องเฮายังฮักพอง บาดเจ็บฟังลำต่อ สองผัวเมียออกก้าวเบา ในตอนนี้ ตอนนี้ทานเอ่ยพี่น้องเอ่ย สุขสมหวังสมชื่อ เจริญใจจงบังเกิด เสือว่าสิ่งสัวลาย จงหนีเว้นห่างแก่ เสียง